เอาให้เปียกเลย เออ อ่ะ เออ เอาเลย เต็มที่ สะใจยัง เล่นแค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ เอาไง เร็วๆ เร็วๆ เอาไง แค่นี้ใช่ไหม ไป ไม่จบ อ่ะ เล่นต่อ นี่ กูเปียกหมดละ เออ มะขามเล่นน้ำ อ่ะ สะใจยัง โอเคยัง โอเคแล้วใช่ไหม สาแก่ใจยัง <laughs> มานี่ มาเข้าบ้าน เปียกหมดแล้ว ไป บ๊ายบาย มานี่ มานี่ รังหนูอยู่นี่ <laughs> ไป เข้าบ้านแล้วไป เออ ไป ขึ้นบ้าน โอเค เออ โอ้ย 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 เด็กน้อย โอเค บ๊ายบายแล้วนะ บ๊ายบาย มะขาม บ๊ายบาย